บางทีผีก็เล่นชอบหยอก ตอนนั้นยังไม่ได้บวช ยังไม่ได้บวชทีนี้ เราไปเที่ยวอยู่ที่หางดง ก่อนบวชนะเราไปอยู่หางดงสามเดือน เราก็ไปเที่ยวกับเพื่อนนะไป ปาร์ตี้กับเพื่อนเงี้ยนะ ขากลับเมา แล้วก็ ขี่รถลงคลอง พอขี่รถลงคลองเสร็จก็เลยทิ้งรถไว้ที่คลองนั่นแหละ ไปกับเพื่อนสองคน แล้วก็เดินไปสองกิโลได้ ถนนน่ะ แถวแถวข้างทางเนี่ยมันก็จะเป็น ที่เขากองฟอน ภาคเหนือเขาจะเผาอยู่ข้างทางเลย เรียงกันเลยนะกองนี้กองหนึ่งกองนั้นเรียงกันเรียงกันเรียงกันมองไปถ้าคนเคยผ่านจะเห็นเลยว่าโอ้เขาเผากันเรียงกันตามป่าเลย แล้วก็ไปเดินกันตอนนั้นมันเป็นฤดูเผายังไงไม่รู้เรียงกันเต็มเลย นะ มันตีสองได้แล้วล่ะตอนนั้น แล้วก็เดินไปกับเพื่อนเพื่อนเป็นชาวฝรั่งเศส นะ คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ <laughs> นะ เดินไปถึงต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งแล้วก็มีกองฟอน นะ ทีนี้อุณหภูมิของเราเนี่ยเดินมาไกลๆมันก็ร้อนเต็มทีแล้ว ร้อนอบอ้าวร้อน แต่พอมาถึงต้นไม้ใหญ่กับกองฟอนกองเนี่ย เหมือนเข้าตู้เย็น โอ้ขนลุกเลยตั้งมาตั้งแต่หัวเลยนะ อยู่ขนลุกเลยเราก็ โดนแล้ววันนี้เรา โดน ก็ไม่ค่อยเต็มร้อยเท่าไหร่ สภาพวันนั้นไม่ค่อยเต็มร้อยเท่าไหร่ นะรู้แต่ว่าตัวเองจะไปบวชเดือนหน้า นะทีนี้ในขณะที่ มันเย็นความเย็นปกคลุมเรา นะ ความเย็นปกคลุมเราเสร็จ เราก็รู้แล้วว่าเนี่ยเรากำลังโดนอยู่แล้ว เราก็เลยพูดกับเขานะพูด ตามภาษาคนบ้านะเนาะ เขาว่า วันนี้เออจะมาหลอกกันแล้วเหรอว่างั้นเราก็เลยพูดอย่างนี้ อย่ามาหลอกกันเลย เต็มที่ก็วิ่งเหนื่อยว่างั้น <laughs> ไม่ได้อะไรหรอกได้แค่ความเหนื่อยว่างั้น เปลี่ยนจากการหลอกเนี่ยเป็นเป็นเป็นการคุ้มครองดีกว่าว่างั้นเดือนหน้าเดี๋ยวเราจะบวชแล้วว่างั้น ถ้าเกิดว่าเรายังมีโอกาสได้บวช นะ ก็มีอานิสงส์มาก ถ้าเขาดูแลคุ้มครองเราเขาก็จะได้มีส่วนร่วมในบุญนี้ด้วยว่างั้น เออได้ผลนะอุณหภูมิที่มันเย็นๆอยู่มันก็คลี่คลายลงอย่างนี้เลย อุ่นขึ้นมาเลยจากที่มันเย็นๆอยู่เขาก็แบบเหมือนฟังเรารู้เรื่องอ่ะ ผีก็ฟังอยู่ แต่ถ้ามองดูลึกๆแล้วเขาเขาคือความจนตอก เขาไปไหนไม่เป็น คือไม่รู้จะไปไหน ไปไม่เป็น ต่างคนต่างก็หลงติดอยู่อย่างเงี้ยหลงติดอยู่ในที่นั้นมันไปไหนไม่ได้ เนี่ยแหละคือความมืด ของสรรพสัตว์